สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบ้าน โมเดิร์น2ห้องนอน1ห้องน้ำพร้อมบริเวณ100ตารางวานะครับ ที่ตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ บ้านนี้ อยู่ในชุมชนชาวสวนนะครับ แล้วในตัวบ้านเราก็จะมี มังคุดต้นใหญ่ให้ผลแล้ว4ต้นนะครับแล้วก็มีทุเรียนต้นใหญ่ให้ผลแล้ว1ต้น อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับถนนหน้าบ้านเราก็เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับกว้าง6เมตรนะครับมีไฟส่องสว่างเป็นไฟโซลาร์เซลล์ของทางเทศบาลนะครับตลอดเส้นทางเลย ตอนกลางคืนก็จะไม่มืดนะครับมีไฟโซลาร์เซลล์ของ เทศบาลนะครับตลอดเส้นทางหน้าบ้านเราเลย บรรยากาศจะเป็นบรรยากาศบ้านสวนนะครับ อยู่ท่ามกลางสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับในหมู่บ้านนี้นะครับ อยู่ไม่ไกลศูนย์การค้าของอำเภอแกลงเดินทางไปศูนย์การค้าอำเภอแกลงก็ประมาณ6กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดินทางไปทำบุญที่วัดหลวงปู่ค่ำนะครับก็เป็นวัดเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดระยอง ประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตรงข้ามบ้านเราก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังแล้วก็มีสวนทุเรียนของเพื่อนบ้านนะครับ บรรยากาศบ้านสวนเลยนะครับเงียบสงบร่มรื่นนะครับบ้านเราก็ล้อมรั้วไว้รอบตัวบ้านเลยด้านข้างด้านหลังเป็นลวดหนามด้านหน้าเป็น รั้ว ปูนนะครับแล้วก็มีประตูรั้วให้เรียบร้อย เนื้อที่ทั้งหมด100ตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะแยะเลยนะครับ สามารถที่จะเปิดเป็นร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับเพราะว่าบริเวณในหมู่บ้านนี้มีร้านส้มตำชื่อดังหลายร้านเลยร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังก็มีอยู่หลายร้านนะครับ เพราะตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้านนอกนะครับแต่เราเปิดเป็นสไตล์ ร้านในสวนนะครับเป็น ร้านส้มตำในสวนผลไม้ แล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆพร้อมอยู่นะครับเป็นบ้านโมเดิร์นสไตล์ปูนลอฟ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ1ห้องโถง แล้วแวดล้อมไปด้วยสวนผลไม้ น่าอยู่มากนะครับรับลมเย็นตลอดวันเลยนะครับ เพราะว่าตัวหน้าบ้านหันลงไปทางทะเลนะครับ เดินทางจากบ้านไปพักผ่อนหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ10กว่านาทีเท่านั้นนะครับ มีรั้วรอบบริเวณเลยนะครับ อาคารที่ผมจอดรถอยู่นี่ก็สามารถที่จะ ทำเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆก็ทำได้นะครับหรือจะเป็นกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำได้เลยนะครับบริเวณ ยังเหลืออีกเยอะเลยที่มันบ้านมันเย็นตลอดเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีสระน้ำขนาดใหญ่ของเพื่อนบ้านนะครับหลังสวนทุเรียนหน้าบ้านนะครับจะมีสระน้ำขนาดใหญ่ ตัวบ้านเราก็จะได้รับไอเย็นของน้ำที่ระเหยขึ้นมาตลอดวันเลยนะครับผมมารีวิว2ครั้งแล้วนะครับรับลมเย็นตลอดเลยนะครับช่วงเที่ยงนี่ลมเย็นจากทะเลพัด เอาไอน้ำจากสระน้ำขนาดใหญ่ด้านหน้ามาปะทะตัวบ้านเลย อันนี้พา ห้องโถงนะครับ บ้านพร้อมอยู่นะครับบ้านโมเดิร์นสไตล์ปูนลอฟ2ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนห้องแรกนะครับ บ้านพร้อมอยู่เลยสามารถเปิดกิจการร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำได้เลยนะครับ เป็นบ้านในสวน หรือจะซื้อไว้อยู่ยามเกษียณเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ ก็สวยนะครับเพราะว่า ตัวหมู่บ้านน่าอยู่นะครับมีเพื่อนบ้านมากมาย ส่วนตัวบ้านเราก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะครับเพราะว่าอยู่ห่างจาก เพื่อนบ้านประมาณ อย่างน้อย50เมตรนะครับ ไม่แออัดนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ด้านหลังบ้านก็ยังมีบริเวณนะครับสามารถที่จะไว้ปลูกพืชผักสวนครัวหรือว่าจะเป็นจัดสวนก็ได้นะครับอันนี้เป็นทุเรียนนะครับปีที่แล้วก็มีประมาณ8ลูกใหญ่ๆนะครับต้นนี้ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับอร่อยมากเลยนะครับเปลือกบางเนื้อหนา อยู่ ในบริเวณรอบบ้านเรานะครับมีมังคุด4ต้นแล้วก็ทุเรียน1ต้นนะครับ ต้นนี้ก็ดกนะครับปีที่ผ่านมามีมังคุดเต็มต้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอนะครับ บริเวณตรงนี้สามารถที่จะจัดสวน เจ้าของบอกถ้าเกิดว่าผู้ซื้อตกลงซื้อนะครับก็จะจัดปูหญ้าตรงนี้ให้เต็มให้นะครับ แถมเป็นปูหญ้า ให้นะครับหรือว่าจะเอาไว้เป็นปลูกพืชผักสวนครัวก็ได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ ตัวบ้านเราก็ล้อมรั้วไว้รอบตัวบ้านเลย อันนี้ก็เป็นมังคุดอีกต้นหนึ่งนะครับทางมังคุดต้นใหญ่มีทั้งหมด4ต้นนะครับให้ผลแล้วทั้งหมดอยู่รอบบ้านเลยนะครับ ก็ให้ร่มเงากับตัวหลังคาบ้านเราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอาไว้เป็นที่จอดรถหรือจะต่อเป็นออฟฟิศเป็นที่นั่งลูกค้าถ้าเกิดเปิดร้านนะครับก็ สามารถให้ลูกค้านั่งได้นะครับ หรือว่าเอาไว้จอดรถก็ได้เลยนะครับ น่าอยู่นะครับเงียบสงบร่มรื่น มีเพื่อนบ้านแล้วก็ไม่ไกลจาก ไปพักผ่อนทะเลก็ประมาณ10นาทีเท่านั้นนะครับห่างจากศูนย์ราชการ ศูนย์การค้าของอำเภอแกลงประมาณ6กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับเดินทางไม่ถึง10นาทีก็ถึงนะครับ โรงพยาบาลศูนย์การค้า เดินทางไปทำบุญที่วัดหลวงปู่ค่ำก็ประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้นนะครับจากตัวบ้านออกไป100ตารางวานะครับเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ 1,800,000 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้ฟรีนะครับ ผมพา ออกจากตัวบ้านไปสู่ถนน หลักที่เชื่อมระหว่าง อำเภอศูนย์การค้าของอำเภอแกลงไปหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับห่างจากบ้านเราประมาณ200เมตรเท่านั้นนะครับ ขับรถออกจากบ้านมาก็ จะมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามบ้านเรา แล้วก็ฝั่งซ้ายก็มีเพื่อนบ้านอีก 4-5 หลังนะครับมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทาง ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับในหมู่บ้านนี้ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลยออกมาประมาณ200เมตรเท่านั้นนะครับก็จะ ถึงถนน สายหลักที่เชื่อมระหว่าง ศูนย์การค้าของตลาดอำเภอแกลงไปหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ก็ เป็นบ้านสไตล์บ้านสวนนะครับ น่าอยู่นะครับ อันนี้ถึงแล้วนะครับสามแยกถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับใช้เวลาประมาณ10นาทีก็ถึงหาดครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปศูนย์การค้าไปตลาดไปวัดหลวงปู่ค่ำนะครับเลี้ยวซ้าย ไปตลาดก็ประมาณ6กิโลเมตรนะครับ ไปตลาดไปศูนย์การค้าไปโรงพยาบาลประมาณ6กิโลเมตรเท่านั้น สนใจก็ยินดีพาเข้าชมได้ทุกวันนะครับหรือจะขอ location ไปเข้าไปดูเองก็ทักเข้ามาได้นะครับ ศูนย์การค้าธนาคาร ห่างจากบ้านเราประมาณ6กิโลเมตรเศษเท่านั้นนะครับ เดินทางจากบ้านไปหาดก็ประมาณ10กว่านาทีนะครับ จากบ้านไปศูนย์การค้าในตัวอำเภอแกลง
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับหรือจะยื่นกู้ก็ยินดีนะครับ ต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมหรือต้องการเข้าดูนัดดูก็ติดต่อหนูกับเก๋เข้ามาได้ทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไว้ด้วยนะครับมีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ท่านใดมีที่ดินบ้านสวนต้องการขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ หรือว่าต้องการใช้เงินด่วนนะครับมีโฉนดอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอนุมัติรับเงินภายใน1วันเลยนะครับ